ระบบน้ำระบบไฟ หุยระวังลืมจ่ายนะ ตัวเองระวังลืมจ่าย จริงตรงเป๊ะเลย นะคะ พฤหัสอยากเก็บเงิน นะคะพฤหัสอยากเก็บเงินเนาะแม่นจริง น้ำมีปัญหาบ่อยใช่ไหม น้ำท่วมอุ๊ยเป๊ะมากโอเคจริงมากเน็ตหลุดบ่อยมาก เอาจริงๆเลยอินเทอร์เน็ตเห็นไหม นะ มาดูเรื่องสุขภาพพฤหัสจะคอเคล็ด ทำท่าทำไมวะ ไฟดับฝนตกที่บ้านนะคะค่าน้ำแพงมาก คอเคล็ด คอเคล็ดตกหมอนปวดหลังหลังยอก เป็นอยู่ เหนื่อยง่ายอ้วนขึ้น ปวดหลังอะไรแบบนี้เคล็ดอยู่อุ๊ย แม่นมากนะ ตรงค่ะเป็นทุกอย่างเป๊ะเลยนะคะปวดฟันก็ได้ นะ อ้วนขึ้น กำลังมีอาการ เป๊ะเวอร์ นะฮะลาออกจากงานดีไหม